F สิบหก ติด เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ สอยไฮเปอร์โซนิกรัสเซีย สาม เอ็ม เสริมสอง Zirkon เค เอช สิบเจ็ด เอ็ม สอง Dagger คินซานร่วงรวมกัน แปด ลูก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันก่อนคลิปแรกนะครับคลิปนี้ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องเหตุการณ์ที่ ยูเครนนี่แหละครับได้มีการเปิดปฏิบัติการโจมตีโดยใช้ขีปนาวุธของอเมริกานะครับ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับยิงเข้าไปในภูมิภาคของรัสเซียซึ่งตามรายงานของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเนี่ยนะครับบอกว่าอาการยิงไปครั้งนี้ที่ภูมิภาคไบอันนี่แหละครับที่ไปที่คลังแสงที่อยู่ในรัศมี หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนี่ครับการยิงครั้งนี้มีการยิงเข้าไป หก ลูกนะครับ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียบอกว่าระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียเอง เอส สี่ร้อย เนี่ยครับสามารถจัดการได้ ห้า ลูกมีหนึ่งลูกที่หลุดรอดจากการระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียและก็ลูกนี้นี่นะครับมันไปทำความเสียหายแต่ถ้ารายงานของทางฝั่งของยูเครนเขาจะบอกว่ามีการระเบิดนำร่องขึ้นก่อนแล้วก็จะมีการระเบิดต่อเนื่องกันมาอีก สิบสอง ครั้งนั่นตอนนี้ก็คือแสดงว่าข้อมูลของทางฝั่ง รัสเซียกับยูเครนนี่ครับอาจจะไม่ตรงกันแต่ที่มีการยืนยันตรงกันแน่นอนก็คือมีการใช้งานยิงขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นี่แหละครับขีปนาวุธจากทางตะวันตกนี่แหละครับไปเข้าไปในดินแดนของรัสเซียอย่างแน่นอนเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่ครับมันเกิดขึ้นคล้อยหลังจากการที่ ประธานาธิบดีปูตินนี่แหละครับได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎการใช้นิวเคลียร์พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนแปลงกฎการใช้นิวเคลียร์ให้มันง่ายขึ้นขณะเดียวกันก็พูดในมุมที่มันกว้างมากขึ้นด้วยเพื่อที่จะทำให้สามารถพลิกตามสถานการณ์ต่อไปได้เหตุการณ์ที่ตามมาหลังจากที่มีการโจมตีตั้งแต่เช้าตู่ ตีสองสามสิบช่วงวันอังคารนี่แหละครับวันนี้ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันก็เลยมีความคืบหน้า มีความ เรียกได้ว่ามีกระแสต่อต้านหรือว่าการตอบโต้มาจากทางฝั่งของรัสเซียนั่นคือเหตุการณ์ที่ทางรัสเซียเองนี่นะครับได้ออกมาแสดงความยืนยันแล้วนะครับว่าจะตอบโต้ด้วยวิธีการเหมาะสมนี่ก็เป็นคำยืนยันหนึ่งของวลาดิเมียร์ปูตินจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับตอนนี้มันก็ต้องคอยดูเลยนะครับในช่วงวันสองวันต่อจากนี้ไปนั้นรัสเซียจะมีการตอบโต้อะไรบ้างเกี่ยวกับการที่ ยูเครนนั้นยกระดับสงครามขึ้นอีกครั้งหนึ่งในการที่ใช้อาวุธตะวันตกของอเมริกานี่เลยครับโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเรียกได้ว่าท้าทายกฎการใช้นิวเคลียร์ของรัสเซียทันตาเห็นเลยเหมือนกันท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ไหลมาถึงสถานการณ์ช่วงนี้ที่มีการใช้อเมริกามีการอนุญาตใช้งานขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นี่แหละครับส่วนหนึ่งเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งที่มันอาจจะมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจเพราะว่ามันก็คือเหตุการณ์การโจมตีเมื่อเช้าตรู่วันอาทิตย์นี่แหละครับวันอาทิตย์นั้นมีการโจมตีขนาดใหญ่จากกองทัพรัสเซียท่านผู้ฟังครับวันอาทิตย์ที่มีการโจมตีขนาดใหญ่นั้นมีการใช้เครื่องบินทั้งหมด สี่สิบสี่ ลำนะครับมีการใช้ตูหนึ่งหกศูนย์นี่เจ็ดลำตูเก้าห้า เอ็ม เอส สิบหก ลำตูสองสอง เอ็ม สาม สอง ลำซูสามสิบสี่ ห้า ลำซูยี่สิบเจ็ด สี่ ลำรวมถึงมิกสามสิบเอ็ด สิบ ลำรวมทั้งหมดก็ สี่สิบสี่ ลำจากเครื่องบิน หก ชนิดการโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะครับใช้ขีปนาวุธโจมตีมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกจากเครื่องบินต่างๆที่กล่าวมา รวมถึงมีการใช้เรือ สี่ ลำจากทะเลดำนี่แหละครับในการใช้ขียิงขีปนาวุธมาด้วยท่านผู้ฟังครับ เหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นในการยิงครั้งนี้ นอกจากขีปนาวุธต่างๆขีปนาวุธล่อนต่างๆที่ยิงมาเป็นจำนวนมากรวมถึงโดรนที่ยิงมาจำนวนถึง เก้าสิบ ลำท่านผู้ฟังครับสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญในเหตุการณ์ครั้งนี้นั่นก็คือการมาของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกไฮเปอร์โซนิกครั้งนี้ที่มีการยิงมานี่แหละครับมันมีการยิงมาใช้งานถึงสองรุ่นเหมือนกันนั่นก็คือ สาม เอ็ม รุ่นหนึ่งก็จะเป็น สาม เอ็ม สองสอง Zirkon อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เค เอช สี่สิบเจ็ด เอ็ม สอง Dagger หรือว่าคินซานท่านผู้ฟังครับขีปนาวุธสองรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง Zirkon นั้นมีความเร็ว เก้า มัคและก็คินซานนั้นมีความเร็ว สิบ มัคความเร็ว สิบ มัคนี่ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เก้า มัคก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่สิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนี้นั่นก็คือการที่ขีปนาวุธทั้งสองชนิดที่ยิงมานี่แหละครับไม่ว่าจะเป็น Zirkon หรือว่าคินซานนี่แหละครับกลับกลายเป็นว่ามันถูกระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียจัดการได้ล่วงไปทั้งหมด แปด ลำเพราะฉะนั้น แปด ลำนี่นะครับมันก็จะมี Zirkon หนึ่งลูกมีคินซานเจ็ดลูกท่านผู้ฟังครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าสร้างความประหลาดใจพอสมควรอย่างหนักในเรื่องของ การที่ระบบป้องกันภัยอากาศของ ยูเครนสามารถจัดการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกได้ทั้งสองชนิดนี้ครับเพราะว่าไฮเปอร์โซนิกนี่นะครับความเร็วมันสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องยากของระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนที่มีอยู่เพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนที่มีก็จะใช้ดีที่สุดก็จะเป็นแพทริออตและก็ ไอริส ที แต่โดยศักยภาพและการออกแบบของทั้ง Patriot และก็ ไอริส ที นี่นะครับตามเทคนิคแล้วมันไม่สามารถจัดการหรือว่าโจมตีทำลายเป้าหมายขีปนาวุธที่เป็นไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วเกินห้ามัคไปได้เพราะนั้นกลับกลายเป็นว่าตอนนี้มันก็เลยต้องมีการขบคิดกันนะครับว่าไอ้เจ้าขีปนาวุธสองชนิดนี่นะครับมันถูกจัดการได้อย่างไรอันที่หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า Patriot เนี่ยแหละครับมันอาจจะถูกอัปเกรดจนสามารถไปจัดการเป้าหมายที่เป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกได้อันที่สองมันอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ขึ้นบินในครั้งนี้นะครับเพราะว่าตามข่าวแล้วนะครับการบิน เอฟ สิบหก ครั้งนี้เนี่ยนะครับ เอฟ สิบหก นั้นก็จะถูกทำหน้าที่เป็นระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งเรียกได้ว่าครั้งนี้นี่แหละครับมันมีการบูรณาการการใช้ทั้ง เอฟ สิบหก และก็ระบบป้องกันภัยอากาศที่อยู่กับที่นั่นก็คือ Patriot และว่า ไอ ทรี ที และการใช้ระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่นั่นก็คือ เอฟ สิบหก การบูรณาการครั้งนี้กันเนื่องจากว่า เอฟ สิบหก นั้นมันจะมีเรดาร์อยู่ชนิดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรดาร์ที่มีความสามารถมีประสิทธิภาพอย่างมากในการที่จะไปตรวจจับในเรื่องของ ขีปนาวุธต่างๆท่านผู้ฟังครับเรดาร์ที่ว่านั่นก็คือเรดาร์ เอ พี จี หกแปด ซึ่งถือว่าเป็นเรดาร์ pulse copper ระยะไกลระยะการตรวจจับมัน อาจจะสามารถตรวจจับได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรนะครับออกแบบมาให้เป็นสามารถทดแทนเรดาร์ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบหก ในเครื่องบิน เอฟ สิบหก ความทรงพลังของเรดาร์ เอ พี จี หกสิบแปด ในเรื่องของมันสามารถกลายเป็นระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่นี่แหละครับมันก็เลยสามารถเป็นเป้าหมายเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญในการที่จะไปล็อกเป้าขีปนาวุธที่ยิงมาในเหตุการณ์เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุพฤศจิกายนที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับความสามารถของ เอฟ สิบหก ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันได้รับการกล่าวขานอีกครั้งหนึ่งก็คือการขึ้นบิน เอฟ สิบหก ครั้งนี้นะครับจำนวนน่าจะเป็นจำนวนห้าลำที่มีเหลือมีเหลืออยู่แต่จำนวนที่ห้าลำที่มันมีเหลืออยู่นี่นะครับมันสามารถไปจัดการขีปนาวุธได้ถึงสิบลูกท่านผู้ฟังครับขีปนาวุธที่สิบลูกได้นี่นะครับมันอาจจะเป็นทั้ง Zirkon มันอาจจะเป็น Dagger ก็ได้เพราะว่าจำนวนที่ถูกทำลายไปนี่นะครับจำนวนแปดลูกเพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่า เอฟ สิบหก นี่แหละครับมีส่วนสำคัญในการไปจัดการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเหล่านี้เพราะว่าในเรื่องของขีปนาวุธอย่าง เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือว่าคาลิบนี่แหละครับมันจะเป็นขีปนาวุธล่อนที่ยิงในระดับพื้นดินความสูงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตรเพราะนั้นมันก็จะทำให้ เอฟ สิบหก นั้นไม่สามารถไปจัดการได้อยู่แล้วแต่ในเรื่องของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่มันยิงด้วยระดับความสูงนี่แหละครับเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหยื่อของ เอฟ สิบหก จากขีปนาวุธ เอฟ สิบหก ที่มีประจำการอยู่ เอฟ สิบหก ที่มีประจำการใน ยู เค นี่แหละครับมันก็จะพกขีปนาวุธอยู่สองชนิดนั่นก็คือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ และก็ เอ ไอ เอ็ม เก้าสิบ ซึ่งคาดหมายไว้นะครับว่า เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ นี่แหละครับมันจะกลายเป็นเรดาร์ตัวสำคัญที่ไปจัดการ ไปจัดการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่ยิงมาเพราะว่า เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ นี่แหละครับมันเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ active ซึ่งมันช่วยโจมตีเป้าหมายที่ห่างไกลด้วยจากเรดาร์ของเครื่องบิน เอ พี จี F เอ พี จี หกสิบแปด ของ เอฟ สิบหก ที่มีการติดตั้งอยู่ใน เอฟ สิบหก ที่มีการใช้งานท่านผู้ฟังครับข่าวการใช้ เอฟ สิบหก ขึ้นบินจำนวน ห้า ลำและก็สามารถไปจัดการขีปนาวุธของทางฝั่งรัสเซียได้ถึง สิบ ลูกเนี่ยนะครับมันก็มองเห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าการใช้ เอฟ สิบหก ในการเป็นระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันทรงประสิทธิภาพแค่ไหนเรียกได้ว่ามันไปเสริมสมรรถนะของระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนที่อยู่ในภาคพื้นดินได้อย่างดีมากทีเดียวท่านผู้ฟังครับ ข่าวดีที่มันเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปในเรื่องของ เอฟ สิบหก นั่นก็คือการที่เดนมาร์กนี่แหละครับจะมีโอนย้าย เอฟ สิบหก เข้ามาอีกสองชุดให้กับยูเครนภายในสิ้นปีนี้ซึ่งมันก็จะทำให้ เอฟ สิบหก ของยูเครนนี่แหละครับมี เอฟ สิบหก ประจำการอีกสองชุดรวมชุดเก่าห้าชุดนี่แหละครับมันก็จะมี เอฟ สิบหก ประจำการยี่สิบเก้าลำท่านผู้ฟังครับสิบเก้าลำที่จะมีประจำการก่อนภายในสิ้นปีนี่แหละครับมันก็จะไปเสริมสมรรถนะสำคัญ กับทางให้ระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นการบูรณาการที่มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์สงครามที่เกิดจากการโจมตีของกองทัพรัสเซียเมื่อเช้าวันที่สิบเจ็ดวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่นะครับมันมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าประสิทธิภาพ เอฟ สิบหก ห้า ลำที่มันสามารถไปจัดการขีปนาวุธได้ถึงสิบลูกและหนึ่งในสิบลูกนี่ครับมันก็ต้องเป็นพวก Zirkon พวกคินซานอย่างแน่นอนเพราะนั้นประสิทธิภาพที่มันจะเพิ่มขึ้นจากการมาของ เอฟ สิบหก ล็อตต่อไปอีกสิบสี่ลำนี่แหละครับมันก็จะไปเพิ่มศักยภาพของระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนได้อีกสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่า ศักยภาพ เอฟ สิบหก ที่มีอยู่ของยูเครนนั้นมันไม่สามารถเปล่งประกายสมรรถนะออกมาได้ก็เนื่องจากว่าปริมาณนั้นมันยังน้อยมากเพราะว่า เอฟ สิบหก สี่ลำห้าลำนี่แหละครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นมันไม่สามารถไปผลักดันกองกำลังทัพอากาศของรัสเซียได้เรียกได้ว่าไม่สามารถไปงัดกับกองทัพอากาศของรัสเซียได้เพราะฉะนั้นเราก็จึงไม่มองเห็นยังไม่เห็นนะครับว่า เอฟ สิบหก นั้นมันทำหน้าที่มากเท่าไหร่อย่างหนึ่งก็คือ เอฟ สิบหก นี่แหละครับมันจะปฏิบัติการในพื้นที่ทางแถบตะวันตกใกล้ๆกับโปแลนด์เพราะว่ามันจะมีสนามบินอยู่ในแถบนี้สนามบินถ้าเผื่ออยู่ในภูมิภาคตะวันออกของยูเครนหรือว่าทิศเหนือเนี่ยครับมันยังไม่มีสนามบินที่ เอฟ สิบหก เพียงพอที่จะไปใช้งานอันเนื่องมาจากว่ามันอาจจะกลายเป็นภัยอาอาจจะเกิดจากการโจมตีของเครื่องบินหรือว่าอาวุธของทางฝั่ง รัสเซียอาจจะกลายเป็นเหยื่อของรัสเซียได้เพราะนั้นประสิทธิภาพนั้นมันอาจจะไม่ยังแสดงออกมามากเท่าไหร่แต่การมาของ เอฟ สิบหก ชุดใหม่สองชุดนี่แหละครับจำนวนสิบสี่ลำในครั้งนี้นี่นะครับมันก็จะทำให้ฝูงบิน เอฟ สิบหก นี่นะครับมีจำนวนรวมกับของเก่ากลายเป็นสิบเก้าลำ สิบเก้า ลำนี่ครับมันก็จะพอเปล่งประสิทธิภาพในการที่จะไปต่อกรกับเครื่องบินรบของทางฝั่งของรัสเซียได้อย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นกับ เอฟ สิบหก นี่แหละครับจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก หก ลำที่มีประจำการในยูเครนครั้งนี้หนึ่งลำแม้ว่าจะต้องตกไปจากเหตุการณ์ปฏิบัติการป้องกันพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม แต่มันก็มีเหตุการณ์สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมนี่แหละครับมันมีรายงานนะครับว่า เอฟ สิบหก นี่แหละครับ เป็นมีรายงานว่าสามารถยิงเครื่องบินซูสามสิบสี่ของรัสเซียได้ตกเป็นลำแรกเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าประสิทธิภาพของ เอฟ สิบหก ถ้าเผื่อมีความมีอาวุธพร้อมและก็มีปริมาณพร้อมนี่แหละครับมันจะสามารถไปต่อกรกับกองทัพ เอฟ สิบหก ได้เหมือนกันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากวันที่อาทิตย์ที่ผ่านมาที่รัสเซียยิงขีปนาวุธเข้ามาร้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบลูกนี่แหละครับและก็ เอฟ สิบหก สามารถจัดการได้ถึงสิบลูกมันก็แสดงประสิทธิภาพให้เห็นแล้วนะครับว่า เอฟ สิบหก นั้นมันมีศักยภาพมากมายเท่าไหร่ตอนนี้มันก็เหลือแค่ว่ายูเครนนั้นจะสามารถได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากชาติสมาชิกนาโต้จำนวนเท่าไหร่เท่านั้นเองเพราะว่าอย่างเดนมาร์กนี่แหละครับเดนมาร์กนั้นมีเป้าหมายจะส่ง เอฟ สิบหก ให้ได้เก้าสิบหกลำตอนนี้ส่งมาแล้วยี่สิบลำเพราะฉะนั้นมันก็ยังเหลือ เอฟ สิบหก อีกที่จำนวนมากที่เดนมาร์กยังจะต้องส่งให้รวมถึงชาติอื่นๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นสวีเดนนอร์เวย์ที่มีความประสงค์จะส่ง เอฟ สิบหก มาด้วยรวมถึงความคืบหน้าล่าสุดที่มันจะมี เครื่องบินจากฝรั่งเศสนั่นก็คือ ลาฟาน สองพัน นี่แหละครับ เครื่องบินฝรั่งเศสถ้ามาร่วมกันกับ บูรณาการกับ เอฟ สิบหก ภายในปีหน้านี่แหละครับมันก็จะทำให้กองทัพอากาศของยูเครนนี่แหละครับทรงประสิทธิภาพมากขึ้นสงครามที่มันจะเกิดขึ้นภายในปีหน้านี่แหละครับเราอาจจะได้เห็นสงครามทางด้านของทัพอากาศต่อสู้กันระหว่างกองทัพอากาศรัสเซียกับกองทัพอากาศยูเครนถ้าเผื่อว่าสงครามมันไม่ยุติก่อนจากการมาของทรัมป์ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ